ตรง วิ่ง
Enemy here.
เหมือนคนละตี้เลยวะแป๊บนึงนะ
ตรงปิงตรงปิง คุณตี้
ตัว
คุณตี้คุณตี้
เอ่อพันยาว
น็อก
ตัว อันนี้คอนเทนเนอร์ป่ะหรือว่าอ๋อคอนเทนเนอร์ยังอยู่คอนเทนเนอร์ยังอยู่
น็อกน็อกน็อกครับน็อก
ดูเรื่อง
Enemy located.
ก็แตกก็แตก
ผมออกซ้ายไปยิงสแกนให้หน่อยได้ไหม
Move there.
น่าจะอยู่กับน็อกตัวหนึ่ง
เออสแกนเก้าสิบรอแป๊บนึง
โอเค
mark มาหน่อยเอามา mark ไหน mark เหลืองใช่ไหม
Heading to this place.
อ่าได้ได้ได้เก้าแปดละ
วิ่งออก
วิ่งออกนอกไปแล้ววิ่งออก
เอาเลยป่ะ
น่าจะอยู่กับน็อกตัวหนึ่งอะครับเสียงวิ่งเมื่อกี้ เดี๋ยวเล่นตรงนี้ก่อนก็ได้
เสียงอยู่ขวา
ตีแรกก็ยังไม่ไหวเลย
มีเสียงในตัว
ผมได้คิว
รถปูนรถปูนเจ็บนั่น หัวรถหัวรถโดนไปนั้น
ตีใหม่มาตีใหม่มา
ไว้ไว้
โอเคตีใหม่มาตีใหม่
มาละมาละมา
เหลือโอ
Target located.
เคเหลือท่อตัวหนึ่ง
ได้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 ปั๊มยาไปเดี๋ยวเขา
ผมรียาว
น็อกน็อกน็อกกันติน็อกกันติน็อกกันติ มาแล้วมาแล้ว
กอท้อง
สวย โอ้ยข้างล่างเจ็บมากก่อแตกใต้ตีน สวยครับ
ไป
อีกตัวหาไม่เจอ
ชุบได้ปะ
ผมชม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 
ตีใหม่ชุบอยู่ข้างนอกตัวแฮกคอ
Thanks a lot.
สับก่อน
เอ่อข้างนอกข้างนอกข้างนอก
มันหนีปะ
ไม่เจอ
คิดว่าหนี
รู้นะ
Found something interesting here.
เสียงบอทยิงตรงคอนเทนเนอร์ มันขึ้นคอนหรือว่าออกไป
อ่าโดดลงคอนโดดลงคอน
โอเคครับ ลูกบอท อันนี้ระเบิดมันตัว
หน้าผมหน้าผม
ไว้เลยไว้เลย น่าจะหมดแล้วมั้งครับใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้เราไว้เออเสียงอะไรวะ เพราะว่า เราไว้ไปกี่ตีนะเวทยิงไปไว้ไปตีหนึ่งมาแล้วก็ ตอนแรกที่ซีเมนต์นี่อีกตีหนึ่ง แล้วก็วิ่งออกไปอีกตีหนึ่งแล้วก็ตัวนี้อีกตีหนึ่งน่าจะหมดแล้ว
Coming. Hold your ground. As you can.
This might come in handy.
เรื่องคีย์การ์ดชิงสู้
ก็ได้ครับ
เก็บ
Be cautious.
เออมีศพคนอยู่อ่ะคือผมเก็บไม่ได้แล้วอ่ะชุดเต็มมากเลย
Someone need this?
เออ
อ่า
มาเก็บได้เลยครับ
แล้วก็ไปวิ่งออกทางนู้นนะ
ได้
drop นี่ด้วยเหรอกระเป๋าม่วง
แต่บนคอนยังวิ่งอยู่นะ ใช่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 
ตัวเดียวตัวเดียว
แต่ไม่ไม่น่าใช่
Detecting.
เมื่อกี้มีคนเปิดเองไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คนเดียวเลย น่าจะแอบนานละ
สีทับปะไม่สวย
ตายเลยตายเลย
เฮ้ยเยอะจังวะ โซโล่เยอะ สามตีแล้วนะ
สามตีแล้ว
มีบอสข้างใน
แต่นี่ปืน
เกียร์เซตเลยเหรอที่
มีศพตายข้างในเนี่ย
This way.
เฮ้ยใครขึ้นปลาใช่ป่ะตรงนี้
ผม เดี๋ยวผมไปแกงเขาตึกนะ
Heading to this place.
โอเคเช็คขวางก็ได้
That's a wrap.
ในตึกไม่เจออะ ไม่เจอเลยอาจจะฝั่งนู้น
โอเค เขาไม่ใส่หมวกนี่หมดเลย
เมื่อกี้เสียงคนกระโดดปะ
Let's go here.
ใช่
ผมไม่ชัวร์
เฮ้ยมีเสียงเหมือนคนฟัน
ใช่ใช่ใต้ตีน
ปั๊มก่อนครับ สแกนผมสามสิบวินะ เนี่ยเหมือนเสียงใครย่องเลยอ่ะ
ข้างล่างน่าจะข้างล่าง
ที่ผมหมูป่า
ข้างล่างเหมือนมีเหมือนบอทโดนฟัน
เนี่ยคนย่อง สิบวิสิบวิ ใต้ตีนปะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ห้าวิห้าวิ ชัวร์สิบ อ่าเซตสี่หมดเลยคอมีอ้วนแท็บ ใต้ดินหมดเลย
ใต้ดิน เฮ้ยตรงไหนห้อง secret เหรอ
ใช่ใช่ secret อ๋อ secret หมดเลย จะยัดผม ระวังนี่นะระวังนี่นะ
อุ้ยเอ้ามีหลังมาอีก เอ้าคนคนตี้เหรอ
หน้าผมหลังผม
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า ตรงระเบีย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 ง
โอ้ หน้าที่เดียวกันมั้ง มันมีฝั่ง secret หนึ่งอ่ะ
อุ้ยสวยจัด
เฮ้ยเหี้ย
เหี้ย
เอ้ยอันนั้นไว้อันนั้นไว้อันนั้นไว้
กูยิงไปสามแล้วเพื่อน
ฝั่งนี้ฝั่ง
หมดแล้ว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  เฮ้ยเฮ้ย
ใช่เหรอ
คนละตี้เหรอ
ยิงผมวะใช่น่าจะได้คนละตี้ไม่ชัวร์ไม่
ไม่ตัวตัวระเบียงไอ้ตัวนี้แหละที่ไปโดดยิงลงมาชื่อเดียวกันไม่ใช่เหรอ
Do better next time.
ก็มันมุดมาเปล่ามุดมุดไอทางลอดไปเปล่า
Attention, operator. You must stop them from
ไม่ได้ โค้ดไหนอ่ะ
เฮ้ยมีอีกตี้ไปเอาบิก
ไกลโคตร
นี่มันกี่ตี้วะทำไมมีหนูเยอะจัง
น่าจะตีเสร็จเยอะพี่ตีพี่เอายานะ ขออนุญาตเลย มีสแกนว่าเพื่อน
มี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 สแกนไปไหนใต้ดินเหรอ
อ่าใต้ดินกับอีกฝั่งเนี่ยเสียงไม่รู้ว่าหูเพี้ยนหรอ
ไม่มี เดี๋ยวผมไปอีกฝั่ง อีกฝั่งก็ไม่มี
โอเค ตัวให้คอมาข้างหลังตัวแรก
โอ้แล้วปาดหัวแบบหัวแตกเลยอะ
แล้วเดียวอ่ะ
น่าจะสองนัดมั้ง
โอ้ยเชี่ยทำไมเดี๋ยวนี้เปิดเซฟแม่งแบบ ไม่มีความคุ้มเลยเว้ย
Wait for my intel.
เห็นมีกระเป๋าม่วงอย่างนี้หว่ามีคนเก็บยังวะ
เป๋าม่วงศพบนหน้าห้องไม้นั่น
เออ
ตรงบันได
The X basket.
หลังร้อยโลอยู่เลย ไปไม่มีรูปกับเขาอีก
โอ้ย พี่บุ๊บอยู่นี่ ทางเชือก
อ๋อ my god
แกใครอ่ะ
ไม่ใช่พี่
คนมาเหยียบไม้มา
Let me detect first. Target located.
ว้ายมีโล่ ไปเลย ไปก็ได้
สวย ให้ออมปะให้ออมปะ
อ้อมเลยพี่ตัวเดียวแล้วเหลือโล่
Let me go now.
ไปไหน
<laughs> ไอโด
กูหมดที่
เฮ้ยไก่ปะ เฮ้ย
จ๋า เฮ้ยห้าแสนเหรอ
ไม่ไก่ ไอไก่นะ
Loading new mag.
โอ้ยแต่
มีไก่อยู่สองตัว
อันนี้มันสามแสนห้ามีกั๊กอยู่ ที่ไหนเก็บไม่ได้บอกนะน้องนะ
นี่มันเกียร์เซตนี่
ของม่วงของใคร
กันมึง
ของม่วงนี่เก็บปะเนี่ย
ไม่เก็บไม่เก็บเอาเลย My friend bro โซโล่ด้วยนะประเด็นอ่ะ
ตัว แค่เปิด
โซโล่ด้วยเล่นไปห้าแสนอ่ะ
Be cautious. The elevator in Zero Dam is activated. You can extract from there now. Ten seconds left. Be ready to go.
ดูดึงถามเองดีกว่า รอรอ
อุ้ย
Enemy here.
น็อกสอง
I'm reloading.
เกือบน็อกสองตัวโล่เข้ามาแล้วเหรอ ตัวโล่จะไปชุบเพื่อนพี่ น็อกสอง เจ็บเจ็บตัวโล่เจ็บมาก
You okay?
รอสแกนให้
Detecting. Hostiles detected.
ผมยิงนะ
Well, smells like something's burnt.
ตายตายตาย มา ไม่ในประตูนู้น ชิบหายแล้ว หนีไม่ได้ว่ะพี่จุ๊บทำให้หน่อย ลงซ้ายมาตัวนึง น็อกตัว ตายเลย มาดิ
Be cautious.
เออเออเออ
เดี๋ยวมันไอ้นี่
Just hold on. You'll be fine. Giving first aid.
ตัวทีไปไอคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดนี่แบตหมด แน่นปะนะที
แน่นเอียดเลยอะ
พี่ไปเอาตัวหลังที่ยิงตัวท้ายนะตัวนั้นยิงเก็บจัด
Bro bro take this.
Restock your supplies now.
หลอกมันไปเอาของไก่
<laughs> โอ้ยเหี้ยไก่ โอ้โหสไนด์กระสุนฟ้า
อ้าว
เออรั่วเลย
Swapping mags.
กา
Hey, wake up.
ตัวแมสการอะ
เอาเด็พี่
โหแล้วมันเก็บแบบเลี่ยมเลยอะ
สะอาดเลยฮะ
เออ มีกั๊กม่วงอยู่พี่จุต้อมเกาะ
ไหน
The elevator in Zero Dam is negative. Find another way out.
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ คน
Where are you going?
อุ้ยเหี้ยหัวแตกแล้ว แม่งเอ้ย น่าจะตัวเดียวพี่จุเจ็บมาก สวย เหี้ย โดนแฟดเฉย
<laughs> เบอร์หมดแฟดเยอะจังวะ
เออ เวกเตอร์เหรอ
Reloading. Cover me.
ถังสามตีละ เฮ้ยปืนอะไรอะ ลูกซองเหรอ
โอเคเหรอโอเค